สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก นะ สำหรับชาวราศีธนูที่อยู่ในสถานะคนมีคู่ คนมีคนคุยและคนโสดนะคะ ในตรงนี้มิกาจะขอเปิดพลังงานของชาวราศีธนูที่มีคู่ก่อนนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนี้นะ พลังงานความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะ Queen of Wands ค่ะ เจ็ดดาบ สามดาบ เจ็ดไม้ Wheel of Fortune Death Justice เก้าถ้วย Nine of Swords และสิบเหรียญค่ะ โอเคค่ะ สำหรับมีคนมีคู่นะคะ พลังงานของคุณในเดือนสิงหาคมนี้นะ ค่ะ บอกเลยว่าในหลายๆคนนะ เป็นช่วงที่ความรักมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาค่ะ มีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามา มีเรื่องของรักซ้อนซ่อนรักเข้ามา ในตรงนี้ค่ะ คุณเหมือนกับต้องจัดการกับปัญหาเนี้ย ทั้งมีทั้งความเครียด ความกังวลใจ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อค่ะ ในความสัมพันธ์ ก็บอกเลยค่ะ ในหลายๆคู่นะ บอกเลิก หรือขอห่างกันสักพักหนึ่งกับคนรักค่ะ เพื่อทบทวนตัวเอง เพื่อต่างฝ่ายต่างทบทวนตัวเองนะว่ายังต้องการกันอีกไหมนะคะ ในตรงนี้ หรือและในหลายๆคู่ค่ะ ก็บอกเลยว่าคุณสู้สุดใจ สู้สุดตัวนะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ บอกเลยว่ามีพลังงานเข้ามานะว่าเหมือนกับคุณจนเหนื่อยจนท้อจนไม่ไหวอ่ะ จนคุณต้องขอหยุดต้องขอบายอะค่ะ ในตรงนี้ บางครั้งบางทีขอหยุดความสัมพันธ์กับเขาเพื่อตัดปัญหาทุกสิ่งอย่างในตรงนี้ค่ะ คุณพยายามที่จะตัดสินใจให้มันเด็ดขาดไปเลยนะคะ แต่ก็บอกเลยว่าด้วยลึกๆตัวคุณเองแล้วมั่นคงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็จริงๆแล้วไม่อยากเปลี่ยนใจค่ะ เหมือนกับว่ามันเหนื่อยจนคุณรู้สึกท้อจนคุณรู้สึกว่าต้องหยุดสักพักหนึ่งอะ อืม แล้วคุณก็อยากให้เขาอะฟันธงมาเลยชัดเจนมาเลยว่าจะเลือกใครหรือว่าจะอยู่ยังไงในตรงนี้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อืม คุณอยากให้เขาตัดสินใจไปเลยว่า เอ่อ ให้จบกับทุกสิ่งอย่างแล้วกลับมาเลือกคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ในตรงนี้อยากให้เขาที่จะชัดเจนกับคุณไปเลยค่ะ อีกในหนึ่งนะคะก็เป็นไปได้ว่าปัญหานี้อาจจะเป็นปัญหาของบุคคลที่สามเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ และทำให้มันเกิดปัญหาเกิดประเด็นกันขึ้นโดยที่คนของคุณ อาจจะไม่ได้ เอ่อเขาเรียกอะไรเหมือนตบมือข้างเดียวอยู่ค่ะ ในตรงนี้บุคคลที่สามอาจจะตบมือข้างเดียวอยู่ก็ได้นะทำให้คุณรู้สึกวุ่นวายทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอะค่ะ ในตรงนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะค่ะ ยังไงแล้วเป็นไปได้สูงนะ ด้วยพลังงานตรงนี้ คุณจะมีความไม่สบายใจ อาจจะทะเลาะกัน อาจจะมีปัญหากันค่ะ อืม Wheel of Fortune เข้ามานะ แต่ยังไงแล้วค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะมันยังสามารถที่จะ ผ่านพ้นไปได้ ยังสามารถที่จะเคลียร์ใจกันได้ เพราะตรงเนี้ย มีเรื่องของเวลาเหมือนกับ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าทิ้งระยะห่างกันสักพักหนึ่งค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะ จะทำให้ทั้งคุณทั้งคู่เบาลงหรือว่า มีสติมากพอที่จะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าในตรงนี้พลังงานของ Wheel of Fortune มันเหมือนกับผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วค่ะ แล้วฟ้าหลังฝนจะสดใสกว่าเดิมนะคะ ในตรงนี้ ในที่คุณเผชิญอยู่เผชิญอยู่ในอาจจะเป็นแบบว่า อืม ความรักอึมครึมไม่ชัดเจนค่ะ เป็นเมฆหมอกเข้ามานะ มืดฟ้ามัวดินมาเลยค่ะในตรงนี้ แต่เดี๋ยวพลังงานค่อยๆจะเปลี่ยนปรับไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ยังไงแล้วบอกเลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจะได้รับการแก้ไขจะได้รับการเคลียร์ใจกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ ค่ะ พลังงานของเก้าถ้วย ถามว่าตัวคุณเองอะค่ะสำหรับชาวธนูแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองในระดับสิบเหมือนกันนะ ยังไงแล้วค่ะ เป็นคนที่มีความมั่นใจแล้วก็คิดว่ายังไงแล้วคนของคุณน่ะ ต้องเลือกคุณแน่นอนนะในตรงนี้ แต่มิกะก็มองว่าด้วยพลังงานแล้วอะ อาจจะเป็นคนอื่นๆที่เข้ามาวุ่นวายกับเขาเองก็ได้ ที่เขาอาจจะไม่ได้สานความสัมพันธ์ต่อก็ได้ค่ะ เหมือนกับว่าพลังงานขึ้นมาเนาะว่าจะมีคนเข้ามาแล้วทำให้คุณทั้งคู่วุ่นวายในความสัมพันธ์น่ะ อืม ในตรงนี้ค่ะพลังงานของ King of Swords เข้ามานะ อืม ในตรงนี้ มันเป็นพลังงานของปัญหาประเด็นที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาค่ะ ในตรงนี้ใจเย็นๆพูดคุยกันดีๆนะคะ เหมือนใช้เหตุผลในการคุยกันเปิดอกเปิดใจคุยกันค่ะ เพื่อจะได้คลี่คลายสถานการณ์นี้ไปค่ะ เพราะว่ายังไงแล้วพลังงานคุณทั้งคู่มั่นคงอยู่นะ คุณมั่นคงกับเขาพลังงานความรักยังอยู่ มิกามองว่า คนอื่นๆที่เข้ามาในความสัมพันธ์นั้นตรงนี้เข้ามาเพื่อทดสอบใจทดสอบรักระหว่างคู่ของคุณค่ะ เพราะพลังงานของสิบเหรียญเข้ามานะ ยังไงแล้วก็บอกเลยค่ะ เขาก็ยังเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณอยู่ดี ยังไงแล้ว คุณกับเขาอะค่ะ ยังไม่ได้ตัดขาดจากกัน ยังไม่มีพลังงานของไพ่ move on มิกะก็เลยมองว่าในตรงนี้เป็นพลังงานของคนบุคคลที่สามที่เข้ามาวุ่นวายที่เข้ามาเจาะแจ๊ะที่เข้ามาขายขนมจีบคู่ของคุณนะ แล้วทำให้เกิดปัญหาหึงหวงกันเกิดขึ้นค่ะในตรงนี้ บอกเลยค่ะว่า เดี๋ยวคุณกับเขาจะคุยกันเคลียร์ใจกัน แล้วก็กลับมา happy ending กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ด้วยพลังงานในตรงนี้นะคะ คนมีคู่ของชาวราศีธนูนะ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องบุคคลที่สามที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ ทำให้ความสัมพันธ์วุ่นวาย ทำให้คุณกับเขามีประเด็นมีปัญหากันค่ะ ในตรงนี้ใจเย็นๆค่ะ จับมือกันให้มั่นรักกันให้มากพอค่ะ แล้วจะก้าวผ่านปัญหานี้ไปได้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะ อ่า สำหรับชาวราศีธนูนะ คนที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะในเดือนนี้ ไพ่ใบแรกนะคะ แปดไม้ ยังไงเรายังมีการคุยกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ระหว่างคุณกับเขา The Star ค่ะ ยังต้องการกันและกันในความสัมพันธ์นะ Nine of Wands สองไม้ The World เหมือนยิ่งคุยกันก็ยิ่งจะผูกพันกับเขามากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ สามดาบค่ะ สี่ดาบค่ะ ในเดือนนี้นะ คุณอาจจะได้ระแคะระคายค่ะในตรงนี้ อาจจะได้รับรู้นะว่าเขาอาจจะคุยกับใครอีกคนนึงอยู่ หรืออาจจะมีคนเข้ามาชอบเขาค่ะ ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะ เจ็ดเหรียญค่ะ หกเหรียญค่ะ และ Eight of Swords ค่ะ สำหรับคนที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะ สำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้นะ ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วคุณทั้งคู่นะคะ การคุยกันมาครั้งเนี้ย เหมือนคุณทั้งคู่น่าจะเน้นเรื่องทางโซเชียลนะในการคุยกัน เพราะอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน อาจจะอยู่คนละถิ่นฐาน อาจจะอยู่คนละจังหวัดค่ะ ในตรงนี้เป็นไปได้ว่าในหลายๆคู่ดิวกับชาวต่างชาติคุยกับชาวต่างชาติอยู่นะ เขามีพลังงานของชาวราศีกุม เขามีพลังงานของชาวธาตุลมค่ะ เมถุนตุลและกุมนะ เป็นคนที่ถามว่าเป็นคน alert ไหม เป็นคน alert เป็นคนปุดปัดตัดสินใจอะไรแบบเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะ คนคนนี้เป็นคนที่ถ้ารักแล้วก็คือรักจริงหลงจริงค่ะ ตัดขาดจากความสัมพันธ์ยาก ด้วยพลังงานในตอนนี้ค่ะ ตัวคุณนะคะ มุ่งหวังให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มั่นคงลงตัวหรือว่าอยากจะอัปเดตสถานะความสัมพันธ์จากคนคุยเป็นคนรักแบบจริงจังค่ะในตรงนี้นะ สองไม้ค่ะ มองว่าเป็นพลังงานของเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะ รักที่มีระยะทางค่ะ ระหว่างคุณกับเขา เหมือนรอเวลารอโอกาสรอจังหวะที่จะได้เจอกันค่ะ และในหลายๆคู่นะคะ ที่มีประเด็นมีปัญหากัน จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ The World ค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันค่อยๆพัฒนานะ แล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วย แล้วก็เป็นไปได้ว่า เอ่อ ตรงตรงนี้ค่ะ คุณเริ่มจริงจังกับความสัมพันธ์มากขึ้น คุณต้องการที่จะให้เขาชัดเจนจริงจังกับคุณเช่นกันนะ แต่ยังไงแล้วเดือนนี้ให้ระมัดระวังนะคะ เพราะมีสามดาบสี่ดาบเข้ามา จะมีคนอื่นๆเข้ามาข้องเกี่ยวในความสัมพันธ์ค่ะ หรือเขาอาจจะมาขายขนมจีบคู่ของคุณก็ได้ หรือเขาอาจจะเข้ามาทางคุณก็ได้เช่นกันนะ เหมือนกับว่ามีคนอื่นๆที่เข้ามาข้องแวะที่เข้ามาจีบที่เข้ามาเตาะอะค่ะ ในตรงนี้จะทำให้เกิด การต้องกลับมานั่งทบทวนอีกค่ะว่า สรุปแล้วเขาใช่หรือไม่ใช่สำหรับคุณ หรือคุณใช่หรือไม่ใช่สำหรับเขานะ อืม เหมือนกับว่าต้องกลับมาทบทวนความสัมพันธ์ กลับมาทบทวนใจตัวเองค่ะ ว่ายังต้องการกันและกันอยู่ไหม เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วไม่สบายใจนะ หรือคุณไปรับรู้รับทราบเรื่องราวเหล่านี้มาค่ะ แล้วยังไม่ได้เคลียร์กับเขา ทำให้คุณต้องเก็บมาคิด ต้องเก็บมาเครียดเองนะ ก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ เจ็ดเหรียญนะ คุณพยายามทบทวนค่ะ ทบทวนบริบทความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในตรงนี้ค่ะ ว่ามันยังจะไปสานความสัมพันธ์ต่อกันได้ไหม จะไปกันแบบตลอดรอดฝั่งไหมนะคะ ในตรงนี้คุณกังวลใจอยู่นะ พลังงานของหกเหรียญค่ะ ค่ะ ก็บอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ถามว่ามีปัญหาไหม มีปัญหาบ้าง มีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ยังสามารถที่จะคุยกันได้ เคลียร์ใจกันได้ มองว่าในตรงนี้มีการกลับเข้ามาเคลียร์ใจกัน กลับเข้ามาปรับความ ปรับความสัมพันธ์กันค่ะ อืม แล้วก็เหมือนกับเรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอกันต่อค่ะ ระหว่างคุณกับเขา ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหลายๆคู่ถ้าโกรธกันงอนกันอยู่ กลับมาเริ่มต้นใหม่สานความสัมพันธ์กันใหม่นะ ทั้งที่ในใจก็ยังรู้สึกหวั่นๆอยู่ค่ะในตรงนี้ แต่ก็ยังอยากที่จะไปให้สุดทางรักครั้งนี้นะ เพราะว่ายังไงแล้วคุณจริงจังกับเขาอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่รอเขาจริงจังชัดเจนกับคุณบ้างเท่านั้นเองนะ ค่ะในเดือนนี้ก็บอกเลยค่ะ สำหรับคนมี เอ่อ ที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะ คุณกับเขานะ มันความสัมพันธ์นะคะ จะได้คุยกันอย่างต่อเนื่องนะ ความรักความสัมพันธ์พัฒนาไป อีกขั้นอีกระดับหนึ่ง แต่ในตรงนี้มีปัญหาเข้ามาค่ะ ในช่วงเดือนนี้ อาจจะมีคนเข้ามาเตาะคุณหรือว่าเข้ามาเตาะคู่ของคุณก็ได้นะ มันทำให้ความรักความสัมพันธ์เกิดปัญหาเกิดประเด็นค่ะ อาจจะมีเรื่องให้งอนกัน มีเรื่องหึงหวงกันเกิดขึ้นนะ แต่ยังไงแล้วบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วได้เคลียร์ใจกันแล้วได้สานความสัมพันธ์กันต่อค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน เอ่อ ความรักของคนโสดนะคะ คนที่อยู่ในสถานะคนโสดนะ คนโสดชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะ มาดูกันนะคะว่าจะมีคนเข้ามาปิ๊งคนเข้ามาจีบคุณไหมคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Queen of Swords คุณเป็นคนจริงจังนะคะ ชาวราศีธนู เป็นคนจริงจัง เป็นคนที่ไม่ได้อยากคุยแบบเล่นๆน่ะ ถ้าเข้ามาแล้วก็อยากคบแบบจริงจังเลยนะคะ The Moon ค่ะ ห้าไม้ค่ะ คือในใจคุณอาจจะมีเรื่องเครียดๆอยู่ หรือจะมีเรื่องของเอ่อความเสียใจ ความผิดหวังครั้งก่อนครั้งเก่าที่มันมา เอ่อ สร้างกำแพงให้กับตัวคุณที่ยังไม่เปิดใจในตรงนี้ค่ะ พลังงานของห้าไม้ก็เหมือนกับว่าในเรื่องงานแล้วก็ค่อนข้างที่จะงานยุ่งงานเยอะ จนทำให้คุณไม่มีเวลาที่จะมองใครเปิดใจให้ใครเลยก็ได้นะ พลังงานของห้าถ้วยค่ะ ค่ะ ที่ไม่เปิดใจส่วนหนึ่งก็เพราะว่ากลัวผิดหวังกลัวเสียใจกลัวหกอกหักนะ ไม่อยากอกหักไม่อยากผิดหวังค่ะ Nine of Swords อีกในหนึ่งก็เหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณเลือกเลือกคนที่ใช่ที่สุดให้กับตัวคุณเองค่ะ ในตรงนี้ให้โอกาสตัวเองที่จะได้เจอคนที่ใช่ที่สุดไปเลยนะ ไม่อยากคุยแบบเรี่ยร่ายรายทางนะคะ พลังงานของสามถ้วยค่ะ พลังงานของเจ็ดถ้วย คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะในเดือนนี้ เขาจะเป็นรักในสายงาน หรือเจอกันในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์งานศิษย์เก่าเลี้ยงรุ่นพวกนี้ค่ะ จะได้พบได้เจอกับเขานะ คนคนนี้เจอปุ๊บปิ๊งปั๊บนะคะ ถูกสเปคตรงใจตรงไทยนะ Eight of Swords ค่ะ ยังไงแล้วได้เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กันนะระหว่างคุณกับเขา Temperance นะคะ และตามมาด้วย The World ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับเกณฑ์ความรักของคนโสดชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนี้นะ ก็บอกเลยค่ะว่าด้วยพลังงานของตัวคุณแล้วนะ คุณเป็นคนจริงจังกับความสัมพันธ์ แล้วก็ในเดือนนี้ค่ะ จะมีคนเข้ามาดิว มีคนเข้ามาขอโอกาส คนเข้ามาขายขนมจีบคุณนะ ในตรงนี้ชาวราศีธนูต้องเคลียร์ใจตัวเองนะคะ เพราะว่าในใจยังคิดยังกังวลยังไม่ move on จากความผิดหวังครั้งก่อน หรือในหลายๆคนค่ะ อาจจะยังไม่เคยมีแฟน กลัวผิดหวัง กลัวเสียใจ กลัวอกหัก กลัวเขาไม่จริงจัง ไม่จริงใจกับคุณนะ และในอีกหลายๆคนสำหรับชาวธนู คุณเป็นคนค่อนข้างเลือกเยอะเรื่องมาก คุณเป็นคนที่มีสเปคสูงในความรักความสัมพันธ์ค่ะ ในตรงนี้คุณอาจจะกำลังเลือกอยู่นะว่าใครจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ ค่ะ พลังงานขึ้นมาในเดือนนี้คุณจะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจ เป็นรักในสายงานหรือคนที่คุณคอนแทคติดต่องานด้วยบ่อยๆนะคะ หรือคนที่เจอจากงานสังสรรค์งานเลี้ยงนะ ในตรงนี้มีพลังงานสูงค่ะ เขาจะเป็นพลังงานของเนื้อคู่ เขาจะเป็นพลังงานของคนที่ตรงสเปคตรงไทป์คุณค่ะ Eight of Swords นะคะ Temperance แล้วก็ The World ขึ้นมาค่ะ พลังงานเป็นไปได้สูงเลยว่าคุณกับเขาได้เปิดใจคบกันอย่างจริงจัง เจอกันปิ๊งตั้งแต่แรกเจอค่ะ ในตรงนี้ต้องการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ต้องการที่จะสานความสัมพันธ์กันต่อนะ เพราะด้วยพลังงานของ The World แล้วค่ะ ยังไงแล้วบอกเลยว่าระหว่างคุณกับเขาถ้าได้เจอกันเนี่ย ได้สานความสัมพันธ์กันต่อแน่นอน ได้คบกันแบบกันต่อแน่นอน ได้คบกันแบบยาวๆนะคะ ในตรงนี้ บอกเลยค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่ถูกใจคนโสดชาวราศีธนูนะ อืม ยังไงแล้วก็ ขอให้เจอคนที่ถูกใจนะคะ สำหรับคนโสดชาวธนูนะ ค่ะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ที่อยู่ในสถานะทั้งคนมีคู่ ทั้งคนมีคนคุยและคนโสดนะคะ ก็ขอให้เดือนนี้นะ ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ และขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ